สวัสดีครับ ให้สรุปโคตรมันสุดๆ ขออนุญาตใช้คำว่าโคตรมัน เพราะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง ถ้าดูรูปเกมดูรายละเอียดทั้งสองเกมเนี่ย liverpool สู้แมนซิตี้ไม่ได้ ถ้าตัดสินแชมป์ด้วยรูปเกม และแนวทางรายละเอียดในการเล่นของสองทีมเนี่ย ก็ต้องให้แมนซิตี้นะครับเป็นแชมป์ไปเลย แต่ฟุตบอลเนี่ย โดยเฉพาะในลีก แล้วก็ลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับก็คือลีกที่มีคุณภาพสูงสุดแหละตอนนี้ ทีมที่ดีที่สุด 2 ทีมมาเจอกัน ดีที่สุดยังไง ทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดก็คือ liverpool เนี่ยนะครับมาเจอทีมที่ยิงประตูได้เยอะเป็นอันดับ 2 ในลีกที่เข้มข้นที่สุด ทีมที่เสียประตู น้อยที่สุด มาเจอทีมที่เสียประตูน้อยเป็นอันดับ 2 แมนซิตี้เสีย 18 นะครับตอนนี้ก็เสียเป็น 20 แล้ว liverpool เสียเป็น 22 นะครับตอนนี้ ทีมที่เสียประตูเป็นอันดับ 3 ก็คือเชลซีจากเป็นทีมที่เสียประตูน้อยๆนะครับตอนนี้เชลซีเสียประตูไป 23 ลูก ถึงนาทีนี้ ทั้ง 2 ทีมก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับในแง่เกมรุกเกมรับอยู่ดี แล้วก็เป็นวันเกิดของซาดิโอมาเน่ด้วย 10 เมษายนนะครับ ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์แล้วก็ VAR พอลเทียนี่ซึ่งก็มีประเด็นดราม่ากับเจอร์เกนคล็อปอยู่นะครับคล็อปโบกเวกโวยวายแล้วก็มีตัวละครลับลงมาในเกมนี้ก็คือกาเบรียล เฆซุสของฝั่งแมนซิตี้ การเล่น กับไลน์ออฟไซด์ของ liverpool เนี่ยนะครับก็ใช้ผู้เล่นที่เป็นตัวจี๊ดแต่มันมีที่เด็ดมากกว่านั้นอีกนะครับ และในแดนกลางของ liverpool เนี่ย เป็นแดนกลางที่ถือว่าน่าจะ เจ๋งที่สุดแล้วในชุดนี้ก็คือฟาบินโญ เตียโก้ เฮนโดนะครับดีสุดแล้ว ข้างหน้าก็ เป็นมาเน่โชต้าแล้วก็ซาร่าเกมนี้ประทับใจการเล่นมากๆนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าซาร่าอยากอยู่ต่อ ตัวเลข ที่ เสนอกันมาเนี่ยน่าจะถึงจุดอาจจะต้องมีบทสรุปที่ จบลงกันด้วยดีอันนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ผมทำคลิปไว้แล้วว่า ซาร่าจะไปนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่ก็เดี๋ยว ก็เพราะมันยังไม่โพสต์นะ ในรายละเอียดของวิธีการเล่นต้องบอกว่า ครึ่งแรกเนี่ย liverpool เนี่ยแผลเต็มไปหมดเลยนะครับ รายละเอียดเยอะมากนะครับ วิธีการของแมนซิตี้เนี่ยนะครับ ใช้แผนที่มันเซอร์ไพรส์มากๆนะครับโดยเอา เบร์นาโดซิลบาเนี่ยนะครับลงไปต่ำแล้วก็เป็นตัวคุมจังหวะที่จะออกบอลแล้วก็ วิ่งคอยตัดจังหวะการเล่นของแดนกลางของ liverpool นะครับแล้วก็เบร์นาโดซิลบาคือตัวแสบมากๆนะครับลูกแรกก็มาจากการ ได้ ลูกฟาวล์ที่ฟาบินโยนะครับไปทำฟาวล์ ดูเหมือนจะเป็นวอลเกอร์นะครับ และก็ แบร์นาโดไปถึงปั๊บก็ เปิดบอลเร็วเลยเขี่ยบอลให้เควินเดอบรอย แล้วฟาบินโยก็ยังเฉยอีกนะครับตรงนั้นนี่มีเฮนโดฟาบินโยแต่ ฟาบินโยเนี่ยอยู่ใกล้เดอบรอยมากที่สุดปล่อยให้เดอบรอยเนี่ย พาบอลเข้าไปตัวเองก็ยังงงเหมือนยังไม่สั่งนะครับ ปรากฏว่าพอได้ระยะเดอบรอยก็ยิง แล้วก็เจ้าประจำนะครับ แต่ไม่เหมือนเจ้าที่สร้างคอนเทนต์นะครับกองหลังที่แพงที่สุด มาติบเราก็ยกเท้าขึ้นบล็อกแล้วมันก็แฉลบบล็อก สุดปัญญาที่อลิซงจะเซฟได้ถ้าลูกนี้ไม่แฉลบอลิซงเซฟได้แน่นอนพอบอลมันเปลี่ยนทิศ speed บอลมันเปลี่ยนนะครับทิศทางบอลมันเปลี่ยนนิดหน่อย แต่มันก็ดีพอที่บอลมันจะพุ่งไปชนเสาแล้วก็เข้าประตูไป ซิตี้ก็นำตั้งแต่นาทีที่5นะครับเร็วมากจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเซอร์ลิงเนี่ยหลุดไปด้วยการเล่นกับลายเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ก่อนเกมนะครับว่า แน่นอนเลย line defense ของเรายืนสูงอย่างนี้เนี่ยนะครับ เป๊ปเนี่ยต้องวางตัวเร็วๆเพื่อที่วิ่งสอดทะลุมาแล้วก็ สเตอร์ลิงเนี่ยก็หลุดไปแล้วก็ จังหวะนั้นดวลเดี่ยวๆอาริซงเนี่ยก็คือเบอร์หนึ่งจริงๆนะครับ ออกมา พุ่งออกมาเร็วแล้วก็บล็อก บอลแฉลบขาแล้วก็พุ่งออกหลังไปนะครับถัดมาไม่เท่าไหร่เลยก็เป็นการฟาวล์ของฟาบินโยแล้วก็เป็นที่มาของประตูของเดบรอย แต่ หลังจากนั้นนะครับ ดิโก้โชต้า ก็มาเอาประตูคืน เป็นจังหวะที่ เข้าทำที่มันถือว่ามันไหลลื่นและเร็วนะครับ เป็นจังหวะที่บอลเนี่ยมันถ่ายไปแล้วก็การต่อบอลที่มันเร็วนะครับโมก็เล่นผิดธรรมชาติตัวเองก็คือไม่เล่นเก็บบอลไว้กับตัวนานนะครับ อยู่ที่ริมกรอบเขตโทษ ก็ตักข้ามมาจะให้มาเน่ซึ่งมาเน่เนี่ยออกตัวเร็วไปนิดนึงนะครับออฟไซด์แน่ ซีซั่นนี้ออฟไซด์มา14หนแล้วมาเน่คนเดียวนะครับเยอะสุดแล้ว ปรากฏว่าอ้าวสโตนขึ้นโมง พอสโตนขึ้นโมงปั๊บ แบร์นาโดซิบาเนี่ย ก็แตะบอลแต่ไอบอลที่แตะเนี่ย มันมาเข้าเท้าเจ้าโรโบเราเจ้าโรโบเราก็เปิดลึกเข้าไปเลยนะครับ ลึกเข้าไปใกล้เส้นหลังแล้วก็เทรนต์ วิ่งสอดเข้าไปแล้วก็ตบเข้ามา ดิโก้โชต้าสอดเข้ามาก็เรียบร้อยนะครับ คมจริงๆถ้าในพื้นที่ในกรอบเขตโทษในกรอบ6หลาในพื้นที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับในกรอบ18หลากรอบ6หลาเนี่ยดิโก้โชต้าเนี่ยอันตรายมากๆนะครับ ก็ทำประตูที่15ของตัวเองได้ แล้วก็ไล่มาเสมอ 1-1 ทรงเกมเนี่ยก็ยังมีแผลแบบเดิมๆนะครับ วิธีการก็คือผู้เล่นของซิตี้เนี่ยนะครับใช้การเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลเนี่ยวิ่งตัดแล้วก็ดึงผู้เล่นของเราโดยเฉพาะแนวรับเนี่ย รวบเข้าไป ไปบีบ อยู่ใน กรอบเขตโทษนะครับ แล้วใช้ตัวที่คาดไม่ถึงเติมเข้าไปจากมุมไกลนะครับด้านไกล แล้วก็เป็นที่มาของประตูที่2ของกาเบรียล เฆซุส ซึ่งลูกที่เปิดเป็นลูกเตะมุมครับ เปิดมาเนี่ย มาติด ขึ้นโขกได้ แล้วก็บอลเนี่ยมันไปตกเข้าเท้าคันเซโล ที่ด้านไกล ที่อยู่นอกสายตาของเทรนต์เนี่ยนะครับ แนวออฟไซด์นี่ดันขึ้นมาแล้วเคซุสก็วิ่งสวนลาย จังหวะเดียวกับ คันเซโลเปิด บอลเนี่ยมันลงพอดีเป๊ะเลยคันเซโลเนี่ยเปิดบอลมาปั๊บบอลมันทิ้งมาถึงกาเบรียลเคซุส แตะบอลลงแล้วก็แป ข้ามมืออลิซงแล้วก็ไปเช็ดคานเข้าประตูไป ลูกแรกชนเสาเข้าลูกที่2เช็ดคานเข้านะครับ ก็เป็นประตูนำ2-1แล้วก็จบครึ่งแรก รายละเอียดเนี่ยเห็นชัดเลยว่าแผนก็คือหลอกให้ผู้เล่นของ liverpool เนี่ยนะครับ ถูกดึงเข้าไปแล้วก็ใช้การโจมตีจากด้านไกลก็คือตัวที่วิ่งเติมเข้ามาเนี่ยเป็นแบ็คบ้างบางทีแบ็คก็วิ่งตัดนะครับแล้วก็ตัวริมเส้นเนี่ย ก็วิ่งไต่ริมเส้นขึ้นไปนะครับแล้วก็ดึงผู้เล่นของเราเนี่ย หุบเข้ามากลายเป็นว่าพื้นที่ ด้านข้างเนี่ยโล่งหมดนะครับแล้วก็การแทงบอลทะลุช่อง ระหว่างลายเซนเตอร์ทั้งคู่เซนเตอร์กับแบ็คเนี่ยนะครับ บอลทะลุไปแล้วก็ ผู้เล่นของเราปฏิกิริยาก็เฉยมากนะครับ ทั้งการบีบจังหวะการออกบอลก็ไม่มี รายละเอียดเนี่ยพอได้บอลก็ตื่นเต้น เหมือนก็พยายามจะเน้นนะครับมีตัวเดียวที่ไม่ตื่นเต้นก็คือเตียโก้นะครับก็เป็นตัวที่ control จังหวะทำให้เราอะไม่ลกมากไปกว่านี้นะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับ ถ้าเกมยังเป็นอย่างนี้ต่อเนี่ยผมว่า liverpool เนี่ยนะครับอาจจะโดนอีกเยอะเลย สัดส่วนการครองบอล 54-46 ซิตี้มีโอกาสมากกว่าเราเนี่ย3เท่าตัว7นะครับเข้ากรอบ4เป็นประตู2เราอะ มีโอกาส2เข้ากรอบ2เป็นประตู1แล้วก็ลูกออฟไซด์ซิตี้เนี่ยออฟไซด์ไป3ของเราก็ออฟไซด์ไป2ลูกเตะมุมเนี่ยเราไม่มีโอกาสเลยแม้แต่หนเดียวนะครับ เป๊ปนี่วางแท็กติกมาดีมากเพราะรู้ว่า กองหลังของเราผู้เล่นของเราในตัวใหญ่กว่านะครับ ถ้า ลูกตั้งเตะเนี่ยนะครับอันตราย ก็ ซิตี้ได้เปรียบ 4-0 ครึ่งหลังมา47วินาที ประตูตีเสมอก็เกิดขึ้นจากซาดิโอ มาเน่นะครับ เป็นจังหวะที่ ซิตี้คาดไม่ถึง เป็นแผนแบบที่เราคุ้นตาก็คือลูก ขีปนาวุธนำวิถีของฟานไดนี่ ทิ้งไปเลยที่ริมเส้น คราวนี้เทรนต์เติมแล้วครึ่งแรกเนี่ยเทรนต์เติมน้อยนะครับ พอเทรนต์เติมปั๊บบอล มันลอยไปเดี๋ยวปรากฏว่าคันเซโลเนี่ย ก็อ่านอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นโหม่งแต่โหม่งไม่ดีนะครับบอลมันตกมาเข้าทางเฮนโดก็ ป้ายบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกออกมาให้เทรนต์ เทรนต์ก็แทงต่อให้โม โมจับบอลได้พลิก หันไปมองซาดิโอมาเน่กำลังออกตัวแล้วเขาเปิดเข้าช่องระหว่างเซนเตอร์ฮาฟกับแบ็กนะครับ ตัดเข้าไป เข้าทางวิ่งของ ซาดิโอมาเน่เรียบร้อยซาดิโอมาเน่วิ่งเข้าไปถึงปั๊บ ก็ ยิงเข้าทางด้านไกลเรียบร้อยสุดปัญญาของเอเดซอนจะเซฟได้ และจากนั้นนะ การชิงเหลี่ยมกันเนี่ยโอ้โหทั้งเกมนะครับแผนที่ผู้เล่นทางซิตี้เนี่ยนะครับจะวิ่งทะลุลายเนี่ยมันเริ่มไม่ได้ผลแล้วนะครับ แบ็กสองข้างก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ ตัวที่จะเติมจะ overload เนี่ยนะครับอย่างแบ็กเนี่ยนะครับผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับก็คุมแบ็กสองข้างไม่ให้เติมถนัดนะครับแล้วก็มีตัวไปคีย์ เบเดโรซินบา จะเป็นเฮนโดบ้างเตียโก้บ้างใครก็ได้นะครับที่อยู่แถวนั้น คอยวิ่งรีบๆเคียงๆ ถ้าแบร์นาโดได้บอลเมื่อไหร่เนี่ยจะไม่มีเวลามากนะครับก็รีบขยับเข้า ก็เลยทำให้การออกบอลของแบร์นาโดเนี่ยเริ่มยากขึ้นนะครับเดอบรอยก็ไม่ค่อยได้บอลแล้วนะครับ จนมาช่วงท้ายนะครับเดอบรอยถึง ได้บอลมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่เราก็เกือบได้ประตูชัยนะครับจากที่ ดิโก้โชต้าเนี่ยพุ่งเข้าไปจิ้มแล้วบอลมันติดเซฟนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราก็เกือบเสียนะครับจากลูกฟรีคิกนะครับของมาเรสนะครับ แล้วก็ลูกชิปของมาเรสอีกเหมือนกันนะครับที่น้ำหนักมันเยอะเกินนะครับ แต่ถ้าดูแผลที่มันเกิดขึ้นในครึ่งแรกเนี่ยกับครึ่งหลังเนี่ยนะครับ แผลที่มันเกิดขึ้นในครึ่งแรกเนี่ยมันถูกแก้ไขมาเกือบเกลี้ยงเลยแทบไม่เหลือเลยไอ้บอลทะลุช่องที่เล่นกับลายเนี่ยนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะครับว่าไอ้บอลที่หลุดไปแล้วได้จะเล่นแบบได้โล่งๆนะครับ เสมอกันไปแบบ ต้องยอมรับนะครับไม่รู้จะพูดยังไงเพราะ ซิตี้เล่นดีดีมากนะครับก็ต้องยอมนะครับ แล้วก็เกมนี้ถ้าให้ man of the match เนี่ยในทัศนะผมเนี่ยผมให้เตียโก้นะครับเป็นคนที่คุมให้เกมของเราเนี่ยนะครับ ไม่เละเทะจนเกินไปนะครับแล้วก็ จบเกมแบบที่เราต้องการได้เอามาดูคะแนนก่อนด้วยกันนะครับ อาริซงทั้งสองลูกที่โดนมันสุดปัญญาจริงลูกแรกแฉลบ ซึ่งมาติปนี่ก็เป็นเจ้าประจำ เหมือนกองหลังของบางทีมนะครับค่าตัวแพงๆนี่แหละนะครับที่สร้างคอนเทนต์ประจำนะครับ แฉลบแล้วมันก็สุดปัญญาเข้าประตูไปมาติปนี่ผมว่าเฉพาะลูกแฉลบนี่น่าจะมี 3-4 ลูกแล้วซีซั่นนี้นะครับ แต่ อาริซงอีกเหมือนกันนะครับที่รักษา liverpool ไว้ ไม่จบออกมาแบบพ่ายแพ้นะครับหลายจังหวะที่มันน่าจะเสียเลยนะครับอาริซงเนี่ยก็เซฟ ไอ้ลูกที่โดนแต่ละลูกเนี่ยนะครับมันสุดจริงๆนะครับ ลูกที่เคซุสหลุดเข้าไปเนี่ยลูกนั้นก็สุดปัญญานะครับเพราะเราหลงเหลี่ยมนะครับเคซุสเนี่ย สอดเข้าไปจากมุมอับสายตา แผน overload นั่นแหละนะครับ ในมุมมองผมให้อลิซงเนี่ย7นะครับอาจจะให้มากกว่านั้นด้วยซ้ำไป7ถึง 7.5 ให้ 7.5 ได้นะครับ ฟานไดค์นะครับ ครึ่งแรกเล่นเหมือนคนไม่ได้กินกาแฟลงสนามนะครับดู งงๆนะครับแต่บอกตรงว่าเรางงจริงเพราะ วิธีการ overload ของแมนซิตี้เนี่ยมันทำให้เรางงไปหมดแล้วก็การเคลื่อนที่เนี่ยมันทำให้พื้นที่ริมเส้นเนี่ย มันมีตัวเกินตลอดนะครับจนตอนหลังนี่เราเอาตัวรุกลงมาคีย์แบ็กที่จะ overload ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้แมนซิตี้เนี่ยดันขึ้นลำบากขึ้นนะครับ แต่ความนิ่งของฟานไดเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับฟานไดเนี่ยเกมนี้ให้ได้นะครับที่7นะครับ เจ้าร็อบโบ ในครึ่งแรกเนี่ยบอกตรงเลยว่าเล่นยากมากนะครับเพราะ การสอดมาแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยคือ ผู้เล่นในส่วนที่มันเกินเนี่ย มันสุดปัญญาแล้วเพราะว่ามีตัวที่มันเคลื่อนที่ไปแล้วอยู่ข้างหน้ามันก็ต้องตามนะครับพอขยับเข้าตามปั๊บ ถูกดึงเข้ามาปุ๊บริมเส้นก็มีตัวสอดเติมมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับบางทีก็เอาแบ็กวิ่งตัดบ้าง พอครึ่งหลังแก้มาก็ยังชั่วนะครับเจ้าโรโบเนี่ย ฟอร์มเกมนี้ก็ต้องบอกว่าโอเคนะครับ แต่อันตรายของเจ้าโรโบไม่ได้มากนักนะครับ ก็น่าพอใจนะครับผมให้ไปที่ 6.5 แล้วกันนะครับ จอมาติป เป็นอีกตัวหนึ่งที่ครึ่งแรกก็เล่นลำบากเหมือนกันแต่ก็เป็นตัวที่พยายามนะครับพาบอลดันพาบอลเติมนะครับ แล้วก็การ overload ของ มาติปเนี่ยนะครับมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้า ให้ความสำคัญเนี่ยผมว่ามาติปเนี่ย ก็มีความสำคัญไม่แพ้กับฟานไดนะครับช่วยได้เยอะนะครับ ผมให้ไปเท่าๆกับฟานไดแล้วกันให้ไป7นะครับ เทรนต์เกมนี้ ครึ่งแรก เทรนต์ปฏิกิริยาโดยเฉพาะการตามปิดมันดูสับสนไปหมดเลยเพราะไม่มีคนมาตามโดยเฉพาะตัวที่ overload ตัวที่วิ่งเติมขึ้นมาจากริมเส้นนะครับ ผู้เล่นของทางแมนซิตี้เนี่ยกล้าเสี่ยงนะครับคือข้างหลังเนี่ยเหลือตัวน้อยเลยนะครับแต่ใช้ตัวเติมตัวล้นแล้วก็ press สูง พอ ถูกล่อให้หุบเข้ามาพื้นที่ริมเส้นก็โล่งนะครับ พอจะขยับออกไปริมเส้นก็มีช่อง ห่างระหว่างเซนเตอร์นะครับก็มีตัววิ่งสอดตัด ครึ่งแรกเนี่ยโหทะลุกระจุยกระจายเลยแต่ครึ่งหลังเนี่ยพอคล็อปแก้เกมมา เทรนต์ก็โอเคเลยนะครับแล้วก็เกมนี้ ผมว่าเทรนต์เนี่ยเด่นนะครับ assist ได้แล้วก็มีจังหวะสวยๆที่ออกบอลสวยๆในหลายหนเลยนะครับ เทรนต์เนี่ย นอกจากเกมป้องกันดีขึ้นนะครับก็ มีลูก assist ด้วยนะครับจังหวะที่สอดเข้าไปตบลูกของเจ้าโรบโบนั่นแหละนะครับ ให้ไปที่ 7.5 แล้วกันส่วนเจ้าโรบโบเนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็น 7 แล้วกันเพราะไอ้ลูก key pass ลูกนั้นเนี่ยเปิดบอลน้ำหนักดีมากนะครับเทรนเข้าไปถึงเนี่ย ก็แค่ ตบกลับมาให้เพื่อนสอดเข้ามายิงนะครับซึ่งดิโก้โชต้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ เทรนเป็น 7.5 แล้วกันนะครับฟาบินโญคือผู้เล่นที่ฟอร์มห่วยที่สุดนะครับ สับสนงุนงงลูกแรก ฟาบินโญเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งจังหวะฟาวล์นะครับแล้วก็แทนที่ไปป้องกันการเล่นเร็วก็ไม่ป้องกันนะครับแล้วบอลไปถึงเดอบรอยตัวเองใกล้สุด ก็ไม่บีบไม่เข้าไม่กดดันนะครับเฉยไปหมดนะครับครึ่งแรกเนี่ยดูเมื่อไหร่จะส่างสักทีวะ สงสัยโดนกาแฟเนี่ย double shot เข้าไปนะครับ กลับลงมาครึ่งหลังอ่ะดีขึ้นแต่ก็ยัง เป็นภาระมากที่สุดและในแดนกลางนะครับ แต่ก็มีส่วนช่วยนะครับผมให้ไปที่ 6 แล้วกันเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เล่นห่วยแบบเข้าตานะฟาบินโญเนี่ยนะครับ สงสัย concussion อยู่นะครับ เฮนโด เกมนี้เนี่ย ไม่ได้ทำให้นิ่งแล้วก็ไอ้ความไม่กล้าเล่นนะครับมีจังหวะที่ เตียโก้เนี่ยตบให้สวยๆหลับหูหลับตากดไปเลยแต่ว่าแหมลูกนั้นดันไปยกอีกนะครับมีจังหวะแบบนี้นะครับลูกได้เสียเนี่ยแต่การวิ่งบีบพื้นที่วิ่งชิงจังหวะแล้วก็พอครึ่งหลังมาเนี่ย มาปรับแท็กติกแล้วก็มาคีแบร์นาโดบ้างสลับ แต่ตัวหลักเนี่ยที่คีแบร์นาโดก็คือเฮนโดนะครับ ทำให้บอลแดนกลางของ ซิตี้เนี่ยก็เริ่มสะดุดนะครับ เพราะเดอบรอยเนี่ยจะวิ่งสอดวิ่งเติมสูงแบร์นาโดเนี่ยจะเป็นคนที่ control จังหวะ พอมีตัวไปคีแบร์นาโดเนี่ยทำให้ รูปเกมต่างๆของแมนซิตี้ในครึ่งแรกที่โอ้โหเล่นแบบสบายเลยนะครับไหลลื่นมาก ก็เริ่มติดติดขัดขัดนะครับแล้วก็กดดันชิงจังหวะ2เนี่ยทำได้ดี เฮนโดเนี่ยถ้าเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย ก็โอเคดีกับฟาบินโญใช่นะครับแต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับผมให้ไปที่ 6 ปลายๆแล้วกันไม่ถึง 7 นะครับ เตียโก้คันทาร่า อันนี้โดดเด่นมากๆนะครับ control จังหวะเกมนี่อยู่เลยนะครับ คือไม่มีโลกนะครับแต่ละจังหวะเล่นแล้วแต่ละจังหวะที่จำเป็นต้องตัดเนี่ย ตัดเด็ดขาดแล้วก็ คือภาษากายแกก็ทำหน้าใสซื่อนะครับ มีหลายจังหวะที่แกน่าโดนเหลืองสองมากนะครับคือแกเล่นแบบตัดขาดเนี่ย2จังหวะ แน่นอนนะครับแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยก็โอเคละบันทึกไว้ละ1ละนะครับพอโดนคนที่2นะครับเดอบรอยนะครับ ก็แกก็เจอเหลืองนะครับแต่มีจังหวะหนึ่งนะครับ ที่จังหวะนั้นเนี่ย แกเข้าบอลดูเหมือนจะเป็นเบเนโดนะครับแต่ว่าจังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ยแกโดนโรดี้เนี่ยเหนียวก่อน นะครับ พอเหนียวปั๊บแกก็เลยเสียสมดุลแกก็เลยเข้าไป ย่ำเบเนโดนะครับเกมนี้เนี่ยผมว่าคือตัวที่ทำให้ รูปเกมของ liverpool เนี่ยไม่เละเทะจนเกินไปนะครับ ปลุกสติของคนอื่นเนี่ยขึ้นมาจน control จังหวะได้นะครับแล้วก็เล่นได้อย่างเงี้ย ดีมาตลอดไอ้ใบเหลืองนี่มันจำเป็นจริงๆนะครับ ก็ ผมว่านี่คือนักเตะที่เด่นที่สุดแล้วในทัศนะผม ผมให้ไป8เลยนะครับนี่คือ man of match ของผมนะครับเตียโก้อาคันทาร่านะครับ ข้างหน้านะครับซาดิโอมาเน่ผมไม่ชอบความเฉยนะครับไอ้ลูกที่เรายิงได้ในจังหวะแรกเนี่ยซาดิโอมาเน่ก็กำลังจะล้ำหน้าอีกแล้วนะครับ แต่ว่าสโตนเนี่ยอยู่ในระยะขึ้นโหม่งและโหม่งถึงพอดีเลยมันก็เลยที่มาทำให้ เราเนี่ยได้ประตูตีเสมอนะครับถ้าลูกนั้นเนี่ยบอลไปถึง มาเน่ก็อดอีกนะครับ แล้วก็จังหวะที่จะ speed เข้าไปไปชิงจังหวะไปกดดันเนี่ย แกก็ เหมือนรอจังหวะไปหมดเลยนะครับจังหวะที่จะวัดที่กล้าเสี่ยงนะครับอาจจะถูกสั่งมาให้ระวังการเติมเวลาตัวเองหลุดตำแหน่งด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับแต่ก็ยังยิงประตูได้นะครับในจังหวะที่ วิ่งทะลุเข้าไปรับลูกเปิดของซาร่า ก็ต้องชม การต่อบอลของเพื่อนๆนะครับจนกระทั่งบอลไปถึงบอลจากซาร่าคมมากนะครับก็ถึงมาเน่นะครับมาเน่ก็เลยอนุโลมให้ได้7นะครับ แต่ ถ้าข้างหน้าเนี่ยที่ผมชอบมากที่สุดผมชอบซาร่านะครับ ชอบมากที่สุด ซาร่าเกมนี้เนี่ย จากที่ผมบ่นๆมา2เกมนะครับ เกมนี้ซาร่าประทับใจมากๆหลายจังหวะแล้วก็ พอ ถูก ปรับแท็กติกตื่นตัวขึ้นมาก็มาช่วยเล่นเกมรับด้วยเป็นตัวถูกชิงจังหวะชิงตัดนะครับแต่ก็เป็นตัวที่กดดันคู่ต่อสู้ได้ดีแล้วก็ assist ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีส่วนกับทั้ง2ลูกเลยนะครับ จังหวะที่เปิดให้มาเน่นะครับแล้วก็สโตนโหม่งออกมานะครับลูกนั้น ตำแหน่งการเล่นแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยประทับใจนะครับชอบ ซาร่าเนี่ยผมให้ไป 7.5 เกือบเกือบ8นะครับ เกมนี้ถ้าผมไม่ให้เตียโก้ man of the match เนี่ย อีกคนหนึ่งเนี่ยควรจะได้ก็คือซาร่านี่แหละนะครับแต่ซาร่าเนี่ย ได้เป็นรองแล้วกันนะครับนิโก้โชต้า เวลาได้บอลแล้วพาบอลไป พอจังหวะออกบอลให้เพื่อนเนี่ยนะครับคือมันช้าไปครึ่งจังหวะตลอดเวลาเลยนะครับเห็นตลอด แต่ถ้า จังหวะวิ่งทำทางแล้วก็วิ่งสอดเข้าไปหรือวิ่งเข้าไปหาตำแหน่งจบสกอร์เนี่ย ก็ยังเป็นคนที่เชื่อขนมกินได้ยิงประตูที่15ของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอร์มเกมนี้เนี่ย ประทับใจอยู่ในระดับหนึ่งแต่ถามว่าชอบไหม ถ้าเชื่อมเกมดีขึ้นผมจะประทับใจมากกว่านี้นะครับแต่ให้ไปได้นะครับที่7นะครับก็ถือว่าโอเคเลย ตัวสำรองที่ลงไปก็น่าประทับใจนะครับเนบี้กีต้าเนี่ย ไม่ทำให้รูปเกม drop เลยนะครับลงไปก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ วิ่งไล่วิ่งเก็บคือตอนนี้เนี่ยเนบี้กีต้าคือมาตรฐาน ที่เรายอมจ่ายเงิน50กว่าล้านนะครับไปซื้อตัวมาผมให้ไป 6.5 นะครับเกมนี้ ฟีมิโน่ลงมาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับมีจังหวะหนึ่งเนี่ยผมเห็นวิ่งประคองประคองเฮ้ยทำไมไม่เข้ามาทำไมไม่เข้า แกอ่านจังหวะคือแกคอยเล่นจังหวะ2พอมีเพื่อนดักปั๊บ คู่ต่อสู้กำลังจะเปลี่ยนทิศทางแล้วแกก็จะวิ่งโฉบตัด ผมก็เลยถึงบางอ้อไอ้ที่วิ่งประคองประคองก็คือจะเล่นจังหวะแบบนี้ ไม่ใช่ไปวิ่งเข้าไปเป็นคนที่เข้าจังหวะแรกแล้วให้เพื่อนคอยเก็บนะครับแกเป็นจะคอยเก็บบอลจังหวะ2ภาพโดยรวมถือว่า พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับประทับใจมากมายแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมให้ไป6นะครับลูดิอาสลงไป ดูจากวิธีการเล่นแล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเสี่ยงนะครับ ดูและอาจจะถูกสั่งมาให้ปิดการเติมเกมของคายวอลเกอร์เพราะครึ่งแรกเนี่ยคายวอลเกอร์เนี่ยโผล่มาเรื่อยเลยเดี๋ยวสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ วิ่งไปแย่งเคซุดยิงก็มีอะไรก็มีเพราะ มีการ แก้เกมครึ่งหลังมาเนี่ยคายวอลเกอร์ไม่โผล่เข้ามาป้วนเปี้ยนอีกแล้ว ไม่กล้าขึ้นมา overload อีกแล้วนะครับก็ทำให้ คายวอลเกอร์เนี่ยมีงานต้องทำนะครับต้องพะวงกับเกมรับ เกมนี้เนี่ย สนุกสนุกมากๆนะครับเรียกว่าได้ว่าโคตรมันนะครับแต่ถามว่า ถ้าดูรูปเกมจริงๆเนี่ยถ้าเอาชนะคะแนนเนี่ยผมว่าแมนซิตี้นะครับทั้ง2เกมตอนบุกมาที่แอนฟิลด์แต่ตอนนั้นเนี่ย liverpool เนี่ยยังไม่มีความพร้อมนะครับฟานไดค์ยังไม่ได้อยู่ในมาตรฐานแบบนี้แนวรับเรายังไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะครับแต่ครึ่งแรกของเราเนี่ยมาตรฐาน ไม่ดีเลยนะครับไม่ว่าแนวรับหรือระบบทีมนะครับ แต่ก็ยกระดับดีขึ้น ต้องให้เครดิตการแก้เกมของเยอร์เกนคล็อปนะครับอ่านเกมขาดมากนะครับ รูปเกมต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในครึ่งแรกเนี่ย ที่ซิตี้เนี่ยดูโอ้โหมีช่องให้เล่นเยอะเลย หายไปเลยนะครับ ก็ถือว่า พอใจนะครับ เสมอกันไป 2-2 2-2 ในที่นี้ก็คือนับตั้งแต่เกมที่ ที่ผ่านมานะครับ liverpool ก็ชนะแล้วก็สกอร์ก็เท่ากันนะครับ เกมนี้สกอร์ก็เท่ากันนะครับแล้วก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ ก็เสมอกันแล้วนะครับยังเหลืออีก7เกมไปวัดกันข้างหน้าเดี๋ยวเก็บตกเนี่ยมีเรื่องจะพูดอีกเยอะนะครับโดยเฉพาะเกมคู่อื่นๆเนี่ยที่ดูแล้วก็นั่งยิ้มนะครับบังเอิญว่างมากก็เลยมันช่วงเทศกาลไม่เดินทางก็ดูบอลแบบดูมันแบบบอลจบตี 2 ตี 3ก็ไม่เป็นไรนะครับ สวัสดีครับ